สวัสดีทักทายเด้อจ้า เมนูบ้านๆ มื้อนี้แอนขอนำเสนอเมนูซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูจ้า คิดอยากกินมาหลายมื้อแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นแอนขอทอดไข่เจียวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิแสบท้องถ้ากินแต่ซุปหน่อไม้ส้มเนาะจ้า ไข่ก็เกือบไหม้จ้า เปิดไฟแฮงหลายฟ้าวเนาะจ้า หิวข้าวบักคัก การซุปหน่อไม้ส้มอันดับแรกเฮาต้องเอาหน่อไม้ส้มมาล้างก่อนเด้อค่ะ ล้างจัก 2 ถึง 3 น้ำค่ะ แล้วค่อยเอามาต้มใส่ปลาทูกับบักพริกแบบนี้จ้า มื้อนี้แฟนแอนอาสาต้มให้เลยจ้า ต้มจัก 30 นาทีหน่อไม้กับปลาทูก็สุกแล้วค่ะ มาเริ่มการซุปกันเลยค่ะ มื้อนี้แอนใส่ในบักงานำนะคะ ตำในบักงาคั่วเสร็จแล้วแอนก็สิเอาบักพริกลงไปตำ พริกบางคนเขาเจ้าก็สิเอาไปคั่วไปปิ้งเอาเด้อค่ะ เขาเจ้าสิบ่ต้มใส่ พริกมันจั่งสิหอมจ้า ตำพริกแหลกแล้วก็เอาเนื้อปลาทูลงไปตำให้ละเอียดแบบนี้จ้า หลังจากนั้นก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปค่ะ โอ้ย บักพริกก็เอามาตำบ่เบิด หน่อไม้ส้มนี่เอามาจากอุดรธานีเด้อค่ะ คุณแม่สมคิดเฮ็ดให้แอนค่ะ ปรุงรสแอนก็สิใส่น้ำปลา น้ำปลาร้านิดนึง แล้วก็ผงชูรสนิดนึงค่ะ ตำให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ทีนี้พอทุกอย่างเข้ากันแล้ว เฮาก็สิใส่ต้นหอมผักชีลงไปเด้อค่ะ บัดทีนี้ตำไปน้ำลายแตกไปค่ะ หิวข้าวคักจ้ามื้อนี้ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปแล้วก็ยั่วอีกจักหน่อยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูของเฮา เป็นเมนูบ้านๆ ที่เฮ็ดง่าย และก็เป็นเมนูที่แอนชอบมากจ้า ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เช่นเคยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักเมนูบ้านๆ แบบนี้ แอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และก็กดติดตามให้แอนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ คลิปหน้าสิเป็นเมนูบ้านๆ อีหยัง ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เสมอมาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาจ้ะ กินข้าวนำกันค่ะ